ภาพตัดแองเจล่าจ้ะแองเจล่าโดนจับแล้วจ้าช่วยฉันดีช่วยฉันดีไอ้จอนปล่อยมืออ่า ไม่เดี๋ยวอยากจะเผา
Let me do it if you're not up for it.
ไหนลองเผาดิเผาแล้วจ้าสวัสดีค่ะฝ้ายสมาเก้าสองเองค่ะวันนี้ก็ยังอยู่กับเกม Little Hope นะคะวันนี้ก็กะว่าจะลองเล่นรอบที่สองดูซึ่งรอบเนี้ยตั้งใจว่าจะเก็บอาวุธทุกอย่างที่เก็บได้ยังไม่แน่ใจว่าจะลองเปลี่ยนเส้นทางการเล่นดีไหมเพราะอย่างคราวที่แล้วอะเราเลือกที่จะเชื่อใจเด็กนะคะก็เลยทำให้จบค่อนข้างที่จะเออเรียกว่า happy ไหมไม่แน่ใจว่าเหมือนจะ happy อยู่นิดๆอะไรเงี้ยเออแต่คราวเนี้ยจะลองเล่นแบบต่อต้านเด็กอะไรอย่างงี้ดีหรือเปล่านะยังไม่แน่ใจเลยอ่ะเออแต่คือใจจริงก็อยากจะเล่นแบบเชื่อใจเด็กต่อไปแต่ว่าเล่นให้แบบจบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นก็มาลองดูกันเลยดีกว่านะคะก็เดี๋ยวเลือกตามสถานการณ์ละกันว่าอยากจะเลือกอะไร <laughs> ก็อยากจะลองเลือกเส้นทางในแบบ Curator Cut ดูบ้างนะคะจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราอาจจะมีฉากที่เราไม่เห็นอะไรก็จะได้เห็นในเส้นทางนี้เหมือนแอนโทนีเองก็ดูจะศึกษาเวทมนต์ดำอยู่เหมือนกันนะเพราะมีหนังสือตั้งแต่แรกด้วยนี่นะแต่มันก็มีเงาดำตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีคนอยู่เออเนี่ยมันมีเงาเงาคนนั่งหลายคนเลยนะไอ้คราวที่แล้วเราไม่เห็นหรือว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งให้เห็นตั้งแต่แรกอ่าคราวนี้เป็นมุมมองของธัญญาค่ะเขาเป็นแฟนกันจริงๆนะ
I had a great time, and I really enjoyed the ride.
ฉันมีช่วงเวลาที่ ดีขอบคุณที่มาส่ง
Always happy to give you a ride.
ดีใจเสมอที่อยู่กับคุณ
You're funny.
คุณคนตลกมากเลยฉันงั้นเหรอ
Me? <laughs>
หัวเราะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเหรออ่าแม่เฝ้ามองอยู่ ข้างบน
I gotta get away from here, from my wonderful family.
ฉันต้องรีบไปจากที่นี่และนี่คือครอบครัวที่
Like right now.
น่ามหัศจรรย์ของฉันของฉันรออยู่
Come on. They're not that bad.
เขาไม่แย่ขนาด นั้นหรอก
You don't live with them.
คุณไม่ได้อาศัยอยู่กับเขานี่
Catch you tomorrow?
ไว้เจอกันพรุ่งนี้งั้นเหรอ
Sure. Sounds good.
ฟังดูดี
Okay.
โอเคไว้เจอกันอ๋อมุมมองของธัญญาเนี่ยเป็นพวงกุญแจเครื่องรางของแบบคู่รัก
Damn ice.
น้ำแข็งอ๋อพวงกุญแจนี้ นี่เอง
I'm going to start climbing through the window unless that door gets fixed.
อ่าทักทายคราวนี้ได้เป็นธัญญาค่ะกะจะไปดูกุญแจในหยกอีตู้ตู้นาฬิกาซะหน่อยอ่าฮะ ล็อก
Dennis?
เดนิส
You still up there?
มันยังอยู่ข้างบนหรือเปล่า
What do you want?
คุณต้องการอะไร
Just want to know how my sweet brother is doing.
แค่อยากรู้ว่าน้องชายของฉันเป็นไงบ้าง
Not so good.
ไม่ดีเท่าไหร่
Bigfoot clumsy ass stomped all over my records.
มีคนเหยียบเครื่องลิ
She's your baby sister.
คนเหยียบแผ่นเสียงของฉันเธอเป็นน้องสาวของคุณ
Anyways, looks like she's got better taste in music than you.
เธอมี taste music ดีกว่าเธอ ล็อก
Hey, Mom?
แม่
You there?
คุณอยู่นั้นหรือเปล่า แม่ไม่ตอบ เอ๊ะสมุดบันทึก
Which nosy going to be dead little shit has been peeking at my diary?
อ๋อ เหมือนมีคนแอบอ่านไดอารี่ วันที่สามมกราคม วันนี้หิมะตกฉันติดอยู่ในบ้านทั้งวันเลย ทะเลาะกับเอ็ม ขณะที่แม่กำลังทำความสะอาดบ้าน เอ็มเหมือนกับสิ่งมีชีวิตจากนรก คุณต้องเฝ้าดูเธอตลอดเวลา คุณละสายตาจากเธอไม่ได้ ไม่งั้นเธอจะสร้างปัญหาทันทีที่ไหนสักแห่ง วันนี้ฉันเจอเธอเล่นกับไม้ขีดไฟของพ่อ โชคดีที่เธอยังไม่จุดไฟ ฉันเลยตะคอกใส่เธอ เธอก็เลยเริ่มต้นร้องไห้ และแม่ก็เลยมากรีดร้องใส่ฉันแทน ฉันโดนขังอยู่ในบ้านนี้ทั้งวัน วีกำลังทำงานอยู่ ฉันรู้สึกแย่มาก วันที่แปดมกราฉันยังอยู่กับการเข้ากะที่ร้านอาหารวันนี้ แทนจินนี่ แต่เธอจะมาเข้ากะแทนฉันในคืนวันพรุ่งนี้ คุณชายแฮนดี้ยังคงทำพฤติกรรมแบบเดิมๆ พยายามแตะก้นฉันทุกครั้งที่มีโอกาส ฉันก็เลยเทกาแฟใส่หน้าตักเขา เขาจะได้ไม่ทำมันอีก พรุ่งนี้ฉันจะได้เจอวีครั้งแรกในรอบอาทิตย์ ก็น่าจะเป็นไดอารี่ของธัญญา เก้ามกรานั่งรถไปกับวีถึง The Point แชร์วิสกี้ขวดที่เขาชอบ ข้างนอกหนาวมากแต่ก็ยังรู้สึกดี เราอบอุ่นอยู่ในรถ วีเป็นคนตลก เขาชอบทำอะไรตลกตลกทำให้นึกถึงดาราตลกในทีวี แต่เขาก็เป็นคนที่ฉลาดมาก ทุกคนอิจฉารถของเขา วันที่ สิบห้ามกราวีอยากจะไปดูหนังเวสเทิร์น แต่ฉันไม่สนใจเรื่องคาวบอย แล้วก็เลยขับไปที่ร้านแฮร์รี่เพื่อกินเบอร์เกอร์กัน แล้วก็ไปเล่นโบว์ลิ่ง รู้สึกดีที่ได้รับการดูแลเหมือนเป็นผู้ใหญ่ วีเป็นคนที่น่ารักสุดๆ หวานมาก แล้วก็ใส่ใจใจดี เราเข้าคู่ได้ดีด้วยกัน พ่อยังไม่ชอบเท่าไหร่ฉันเดทกับคนที่ทำงาน พระเจ้าคงเป็นคนเดียวที่รู้ว่าแม่คิดอย่างไร ฉันเบื่อกับครอบครัวนี้แล้ว โดยเฉพาะนางเด็กคนนั้น ฉันทนไม่ไหวที่จะเป็นอิสระ บางทีวีอาจจะเป็นกุญแจสำหรับเรื่องนี้ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเหมือนไดอารี่โดน น่าจะโดนเมแกนแอบอ่านนะคะ ล็อก ล็อกทุกที่ อ๋อ
What are you talking about?
คุณคุยเรื่องอะไร โอ๊ะ
They don't care.
เขาไม่สนใจ
They're not interested.
เขาไม่สนใจ
They don't see me.
พวกเขาไม่เห็นฉัน
To them, I'm invisible.
สำหรับพวกเขาฉันมันเหมือนว่างเปล่า
That isn't right at all.
มันไม่ถูกต้องเลยสักนิด
I'm not doing that.
ฉันจะไม่ทำแบบนั้น คุยกับใคร คุยกับตุ๊กตา
No, I get blamed for everything.
ไม่ ฉันจะ โดนโทษสำหรับทุกๆอย่างมันไม่แฟร์เลย
It's not fair.
Hey, Megan?
เฮ้เมแกน
What's up?
เป็นอะไรหรอ
Not listening.
ไม่ฟัง
Hey, who are you talking to?
คุณคุยกับใครน่ะ
To someone who actually cares about me.
คนที่สนใจฉันยังไงล่ะ คุณพูดเรื่องอะไรน่ะ
What are you talking about?
ยิ้ม โอ้ยอ่ะ
What was that?
นั่นอะไรอ๋อ
You see that?
ก็เลยโดนขังอยู่ข้างนอก เห็นนั่นไหม ไออีกามันเหมือนโดนฟาดเข้ามาเลยนะเมื่อกี้
What the hell?
เนี่ยโดนล็อกแล้ว เอาจริงๆว่าเมแกนมันเด็กผีจริงๆนะ
Megan.
แล้วพอที่จะเกลียดนางเชียว
Hey, Megan!
เฮ้เมแกน
Anthony, you there?
ไอโทนี่อยู่ข้างล่างไหม เหมือนเมแกนไม่ได้ลุกขึ้นมา
Anthony,
จากเตียง
where the hell are you?
นะ มันเป็นการกระทำของตุ๊กตาหรือเปล่า
Anthony, where are you, goddammit? Anthony, I'm getting really pissed off!
โทนี่ฉันอารมณ์เสียแล้ว อ่ามาแล้ว
You could be right about my family.
คุณพูดถูกเกี่ยวกับครอบครัวฉัน
I think so too.
ฉันคิดว่าอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
Tanya, what's going on?
มันดูไม่ใช่แค่น่า
That little brat locked me out.
ไม่ได้ไม่ได้ใช่แค่เรื่องของ ภาพหลอนของแอนโทนีจริงๆนะ
It's fucking freezing!
แค่ฉากเปิดมันก็ดูมีความแบบเป็นเวทมนต์มนต์ดำมากๆ
I'll let you back in. Go easy on Megan.
เออเนี่ยตุ๊กตา
Shit! Megan!
เมแกนอยู่ ในนั้นหรือเปล่า
You in there?
อ่าเราจะได้เลือกแล้วใช่ไหมว่าเราจะไปช่วยใครระหว่างเมแกนกับ
Tanya, hold on! I gotta get Megan out!
ทันอ่ารอบนี้มันบังคับให้เราไปเลือกไปช่วยไอเมแกนค่ะ เดี๋ยวดูดิ ถ้าเราไม่คุยกับเปิดได้ไหมลองพยายามเปิดดู อย่างน้อยเราจะไม่โดนผูกคอตายหรือเปล่า อ่า บังคับได้บังคับไหม อ่าทำไมประตูสั่นอย่างนั้นล่ะไอ้ระเบิด ตายจ้า อย่างน้อยคราวนี้ก็ไม่โดนผูกคอตายนะ อ่าวันนี้ถ้าเรามาช่วยเมแกนก็จะได้เห็นภาพนี้ ก็ตายอยู่ดี ไม้ขีดไฟ
What have you done?
Mom!
Stop!
แอนโทนีลุยไฟแต่ไม่ตายนะคะ เอ๊ะ
I cannot stand water.
ฉัน ทนน้ำไม่ได้ตั้งแต่ฉันเด็กๆ
Ever since I was a kid. No way I'm crossing over.
ฉันกลัวน้ำออกไปกลัวน้ำตั้งแต่ เด็กๆแล้ว
We nearly got mangled in a bus crash, and you're worried about getting wet?
You don't understand. This outfit cost a fortune.
คุณไม่ เข้าใจ เสื้อผ้านี้แพงมากเลย
There's nothing to it.
ไม่เป็นอะไรแค่ ตามฉันมา
Just follow me.
A X Y
Come on, it's easy.
มาเร็วง่ายมาก
Oh, God, I hate this.
โอ้ยพระเจ้าฉันเกลียดเรื่องนี้
That's it. Keep going. You got it.
ใช่แล้วคุณทำได้
Oh.
โอ้ยดู
Oh. Hell, I wish this was over.
ฉันบอกว่าฉันจะได้อาบน้ำหลังจากเรื่องนี้
So, you can be a gentleman after all.
เออคุณเป็นสุภาพบุรุษได้นี่เหมือนกันนี่นาขอบคุณเตเตเต
Thanks.
มารอบนี้เราได้ปืนละ มีกระสุนสี่นัด สี่นัดจ้ะ Bearing Update เรามาถึงสถานีตำรวจแล้วนะคะ คราวที่แล้วเราไม่ได้ไปเดินทางขวาเลยเดี๋ยวจะลองเดินทางขวาดู มันพลาดจริงๆด้วยอะคราวที่แล้ว ไหนดูดิ อันนี้คืออะไรโปสเตอร์เปล่า โปสเตอร์ นิมิตที่เราพลาดไป เหมือนกันอยู่ในศาลไม่มด ช่วย เนี่ย อ๋อ เป็นเหตุการณ์ตอนที่แองเจล่ากำลังจะเจอไอตัวนั้น เรามาถึงทางไปสนามเด็กเล่นอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วยังไม่ได้สำรวจทางด้านซ้าย เดี๋ยวจะลองไปทางด้านซ้ายเผื่อว่าเราจะจะอ่า ก็เหมือนมีเสียงเรียกจากทางฝั่งขวาแล้วจะไปทางด้านซ้ายก่อนแหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า อะไรอยู่ที่ตุ๊กตาเหรอ ไอ้พระอาทิตย์กับพระจันทร์ อันนี้คือที่พลอดรักของธัญญากับวินหรือเปล่า ไอ้เหี้ย มันก็มาเด้งๆอะไรอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นรูปบาทหลวงหรือเปล่านะ บาทหลวงอาจจะแบบยื่นตุ๊กตาให้เด็กผู้หญิง เพราะชุดสีดำก็เหมือนชุดบาทหลวง มีทางไปต่อ อ๋อ ที่นี่ ในคุก ฉันสูญเสียทุกอย่าง อันนี้ต้องเป็นที่แอนโทนีสลักไว้ตอนที่โดนจับโทรศัพท์ ดัง
What is that?
Who is she?
เธอคนนั้นคือใคร กัน
What the hell does it mean that she's here?
ทำไมเธออยู่ถึงอยู่ที่นี่ได้
Can't be real. She has to be a
เธอเป็น ตัวจริงไม่ได้ เธอจะเป็นภาพที่โดนแบบว่าสร้างขึ้น
manifestation.
มาหรือเปล่า
You mean the reason she's here is because
คือหมายถึง เธอคือเธออยู่ที่นี่เพราะว่าคุณอยู่
you're here?
ที่นี่งั้นเหรอ
You got a better explanation?
มีเหตุผล อื่นไหมล่ะฉันไม่มีเหตุผล
I don't have an explanation.
อื่น
John says witch trials really happened right here in Little Hope.
จะบอ กว่า มีการ
He's right.
อะไรนะ witch trial เกิดขึ้นที่นี่จริงๆ
I think they did.
Then that woman was on trial hundreds of years before I got here.
เขาพูด ถูก ผู้หญิงคน นั้น อยู่ใน trial เมื่อร้อยปีกว่าก่อน ก่อนที่ฉันจะมาที่ นี่
So how can I be manifesting her?
ทำไมถ้าจะเป็นเป็น manifesting ของเธอ
Reincarnation?
อาจจะเป็นกับชาติมาเกิด
Reincarnation?
Why not?
ก็ได้ ทำไมล่ะ
You came back here because of her,
คุณกลับมาที่นี่ก็เพราะเธอ เพราะว่าคุณ
because
เคยเป็นเธอ
you once were her.
And the rest of us?
และที่เหลือของเราล่ะ
We're all reincarnated from these people and we happen to be at the same college on the same bus trip here?
พวกเรา กลับมาชาติมาเกิดใหม่จาก คนพวกนั้นอย่างนั้นเหรอพวกเราบังเอิญอยู่ในมหาลัยเดียวกันและกลับมา
Like I said,
ในนั่งรถบัสคันเดียวกัน
I don't have an explanation. I'm just
ฉันไม่มีคำ อธิบายฉันแค่คาดเดา
guessing is all.
อ่า นี่เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามา โปสการ์ดใบนี้น่าจะเคยเห็นแล้ว อ๋อ ตอนโดนจับ แต่มันเหมือนเป็นยุคปัจจุบัน โดนจับในยุคปัจจุบัน เอ๊ะ อย่าบอกว่าจะเอาปืนยิงนางวินส์ ก็เลยโดนจับหรือเปล่า
Why can't you leave us alone?
ทำไมคุณไม่ทิ้งเราคนเดียวล่ะ นำทางเราไปหา
I
ท่อสุขสันต์
think she wants us to go out.
ค่ะ
Hey, wait for us!
คราวที่แล้วแอบเล่นพลาดนิดนึงมั้งก็เลยเหมือนโดนจับลงไป
Shoo!
ไม่รู้ว่าคราวนี้ถ้าไม่พลาดจะโดนจับไหม
Ugh!
โอ้ยน่าขนลุกจริงๆเลย
Disgusting! Guys? You there?
เอ๊ะ หรือว่าจะไม่เห็นแองเจล่า อุ๊ย ภาพตัดว่ะ แองเจล่า ไม่เห็นแองเจล่า มีความแอบมอง อ่า แองเจล่าไปแล้ว จ้า
It's Angela!
ภาพตัดแองเจล่าจ้ะ แองเจล่าโดนจับแล้วจ้า บี
I got you!
แล้วจับคุณได้ ขา ช่วยฉันดี ช่วยฉันดี ไอ้จอนปล่อยมื อ อ่า ไม่มีโอกาสได้ไม่มีโอกาสได้ช่วยเลยทั้งนั้น ไอ้แล้วหรือว่าแองเจล่าจะตายวะ เหมือนคราวที่แล้วเลย
Where are you? Shut up!
เอิ่ม
Just leave her down there. We've got to go get her.
ไม่ให้เราตามไป
Angela, are you down there?
แองเจ ล่าคุณอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ช่วยให้ฉันลงไป ข้างล่าง
Help me get down there.
เฮ้ยจอนจะลงเหรอ สุดยอดเฮ้ยเวอร์ชันนี้จอนตามมาว่ะ อ่าเราจะไปด้วยกันเราจะตามแองเจล่าไป เฮ้ยในที่สุดก็มีเนื้อเรื่องใหม่ๆมา
Angela?
แองเจล่าคุณยังอยู่ข้างล่างไหมฉันจอนเอง
You still down here? It's John.
เงียบ
You okay down there?
I'm good.
โอเคข้างล่างไหมฉันยังโอเคอยู่ตามหาแองเจล่า โอ้มีของตกอยู่ค่ะ หรือว่าเป็นทางลง แว่นตา อันนี้ไงแว่นตาที่แองเจล่าไม่มีแว่นตาเก็บไว้ให้แองเจล่า ถ้าแองเจล่ายังรอดนะ เฮ้ยย่า เอ้ยโซอยู่นั่น ดูมันเคลื่อนที่ช้าอยู่เหมือนกัน ลงไม่ได้หรอ โอ้ยให้ตามมาแค่นี้เองอะนึกว่าจะได้ผจญภัยต่อ ก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยค่ะเอ้ยเออไฟดับอีกแล้ว ค่ะ
That's all there was. Nothing else.
ไม่มีอะไรแล้ว แบตไฟฉายหมดด้วยเจอแว่นตาเอาฉันขึ้นไป ถ้าฉันยังได้ขึ้นไป ยังได้ขึ้นอยู่ไหม ยังได้ขึ้นอยู่ค่ะ ฉากใหม่หลังจากที่เล่นมาอย่างยาวนานมากๆอ้าวเดินนำทางอีกแล้วค่ะ
Hey!
ได้เวลามาดูตุ๊กตาป๊อปเปต กันนะคะว่าคราวนี้เราจะอยากเผามันเลยอะคราวที่แล้วไม่ได้เผามัน
Come take a look at this.
มาดูอันนี้สิ
I've seen this before.
ฉันก็เห็นตัวนี้มาก่อน
Where?
ที่ไหน
On the road outside that shitty little bar we stopped at.
ที่ ถนนข้างนอก
Angela and me saw it laying there, picked it up.
ข้างนอก บาร์ นั่นแองเจล่ากับฉันเห็นมัน นอนอยู่
Right before that kid Mary scared us for the first time.
และเป็น
Interesting.
ตอนที่เด็กแม รี่ทำให้ฉันกลัวครั้งแรก
You think she maybe led us here?
เด็กแมรี่อยากให้เราเห็นมันงั้นเหรอ
Wanted us to see this?
Let's take a proper look.
ไหนลองดู สิ
What the hell, Professor?
There are many, many stories about how spirits can attach themselves to objects.
มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับการแยกวิญญาณด้วยตุ๊กตาในหนัง
Sure, in movies. Take it easy, will you?
What if Mary's spirit is somehow attached to this thing?
ถ้าวิญญาณของแมรี่อยู่ในนี้แล้วก็
We burn it,
เราก็ควรจะ เผามัน
and this could all end right here.
จบเรื่องราว ทั้งหมดที่นี่
Look at it another way. Maybe by burning her precious things, it's just gonna piss the kid off.
อ่า แอนดูไม่ ยอมนะคะ ฉันรู้ว่า
Trust me, I know what I'm doing here.
เชื่อฉัน ฉันทำสิ่งที่ถูกต้อง ต้องเผาตุ๊กตานี้กัน
Right. Sure.
ได้ มาดูกัน ค่ะ
It's not worth taking a chance on.
ไหนมาลองเผา กัน สิ
And it ain't bringing Angela back either.
ไม่ เดี๋ยวอยากจะเผา
Let me do it if you're not up for it.
ให้ฉันทำ ถ้าคุณไม่อยากทำ
I take full responsibility.
ฉันรับผิดชอบเอง
Seriously?
เอาจริง ดิ
What is wrong with you?
คุณเป็นอะไรน่ะ ไหนลองเผาดิ เผาแล้ว เผาในนี้พิพิธภัณฑ์มันจะไม่ไหม้เหรอ เผาแล้วจ้า แบริ่งอัปเดต
Think that worked.
ดูเหมือนว่ามันจะ work
I gotta say,
ฉันอยากจะพูด
I'm not so sure.
ฉันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อ่าฮะ ก็ไม่รู้นะว่า <laughs> ว่าคิดถูกคิดผิด แต่อยากลองเผาดูอ่ะ มันเล่นรอบสองก็ต้องทำอะไรเสี่ยงๆดี
Hey, we can get out this way.
อ่ะ เราออกทางนี้ได้ เมื่อออกมาแล้ว
I got a good feeling about this.
ฉันรู้สึกดีมาก กับการเผามันจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
Burning it was the right move.
แอนดรูไม่พูดอะไรจ้า
Where the hell are you going?
คุณจะไปไหน
You sure this is a good move?
Nope.
เมื่อเปิดประตู แก คุณต้องช่วยฉัน ฉันขอร้อง
Only God can ease your plight now.
มีแค่พระเจ้าที่ช่วยคุณได้ตอน นี้
This court has heard from Joseph how Mary has in her possession a devil's plaything, a poppet. It is clear to me that you,
ฉันได้ยินจาก โจเซฟว่าแมรี่มี ตุ๊กตา ป๊อปเป็ตอยู่
Tabitha, are the one who gave the child this monstrosity.
ในครอบครอง แต่ทาบิ ธาคือคนที่ให้ตุ๊กตานั่นกับเด็กคนนั้น
You must come with me.
Mary,
แมรี่ บอกเขาสิว่าตุ๊กตาตัวเนี้
tell him about this poppet,
ยเป็นสิ่งที่คุณสร้างมันกับมือคุณเอง
how you made it with your own hands.
You are mistaken, dear sister.
คุณเข้าใจผิดแล้วพี่ สาว
The doll has never been mine.
ตุ๊กตานี้ไม่เคยเป็นของฉันเอง เอ้ ย
Do you see now why I must have your help?
ดูเป็นเด็ก เวรมาก
Please.
Tell the truth.
บอกความจริง
The child is possessed.
เด็กคนนั้นโดนหลอก
This is witchcraft.
ต้องเป็น witchcraft แน่เลยบอกเขาไปว่านี่มันตุ๊กตาของคุณ
Tell him you made the damn doll yourself.
The puppet is not mine.
ตุ๊กตาไม่ใช่ ของฉันฉันสาบาน
I swear it.
Your master can help you no more. Cast aside your false idols and pray to the one Almighty Lord for forgiveness. You will pay dearly for bewitching an innocent child.
คุณจะต้อง ไถ่โทษจาก
I beg you, Mary, speak the truth before it is too late.
การที่คุณหลอก ผู้บริสุทธิ์
This cannot be undone.
Silence.
อ๋อ นี่คือฉากที่
What happened?
เราไม่ได้เห็นในคราวที่แล้วเกิดอะไรขึ้นจะได้เสียง
I heard voices.
ฉันเห็นตัวเอง
I saw my fucking self looking back at me,
จ้องฉัน
dressed all weird, speaking funny. I mean, what the fuck?
แต่งตัวแปลกๆ
Hey, I'm sorry. I tried like crazy to stay with you, but I...
ฉัน พยายามที่อยู่กับคุณแต่
I just,
ฉัน
I don't know what happened.
ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
This woman, the one who looked like me, they just
แต่ผู้หญิงคนนั้น เหมือนกับฉันเลย พวกเขาเพิ่ง
dragged her out like some kind of criminal. I mean, shit.
ลากเธอออกไปเหมือนกับเป็นอาชญากร
Let's get out of here.
ออกจากที่นี่กันเถอะ
I hear that.
รับทราบ เอามีดค่ะ มีด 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 อ๋อ อะไรนะ เทเลอร์เป็นคนได้มีดใช่ไหม
I found us a knife.
ฉันเจอมีด
Huh? Think we should bring it along?
คิดว่าเราควรควรเอามันไปหรือเปล่า
I'm keeping hold of it.
ฉันจะเก็บมันเอาไว้
Oh, you've been in many knife fights?
คุณเคยสู้ด้วยมีดมาก่อนหรือเปล่า
Pretty sure I can take care of myself.
ค่อนข้างมั่นใจว่าฉันดูแลตัวเองได้ อ่ะค่ะ <laughs> คราวที่แล้วเทเลอร์ตายนะคะ แล้วก็เลยให้เทเลอร์ถือมีดเอาไว้ ก็มาดูกันว่าจะเอาตัวเองรอดได้หรือเปล่าคราวนี้ เอ้จริงเมื่อกี้เหมือนเราเอามีดให้กับผู้ชายได้ด้วยนะ
You smell that?
อื
Something was burned here not long ago.
ม คุณได้กลิ่นนั้นมันไหม
Yeah.
เหมือนได้กลิ่นเผาไหม้ อ่า ตุ๊กตาร่วง ซากตุ๊กตาหายไปแล้วจ้า โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ดีกว่า เราได้ปืนแล้ว เราได้มีดแล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเลยก็คือเผาตุ๊กตาไปแล้ว ก็มาดูกันว่าจะโดนตุ๊กตาตามล่าหรือเปล่า เหมือนเห็น vision ว่าเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ขวางทางแอนดรูอยู่นะ ก็อาจจะได้ใช้ปืนยิงตุ๊กตา แต่ก็กลัวตุ๊กตามันพลางตาเป็นคนในทีมเรา แล้วแอนดรูยิงคนในทีมเราเหมือนกันนะ ก็มาดูกันค่ะว่าครั้งถัดไปเราจะเจออะไรและก็จะจบยังไง สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย